อ๊อฟ ชนะพลคุกเข่าขอฮาน่าแต่งงานริมทะเลสุดโรแมนติก ความรักหวานชื่น หรือแผนการลับ อ๊อฟ ชนะพลคุกเข่าขอฮาน่า แต่งงาน อ๊อฟ ชนะพลนักแสดงหนุ่มชื่อดังได้ทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอฮาน่า ลีวิสแฟนสาวแต่งงาน หลังจากคบหาดูใจกันมานานกว่า 3 ปี ทั้งคู่ได้โพสต์ภาพและข้อความแสดงความรักและความดีใจผ่านโซเชียลมีเดีย บรรยากาศของการขอแต่งงานเต็มไปด้วยความโรแมนติกริมทะเล มุมมองของชาวเน็ต ความรักหวานชื่น หรือแผนการลับ ชาวเน็ตหลายคนแสดงความยินดีกับคู่รัก แต่บางส่วนก็ตั้งข้อสังเกตถึงความรวดเร็วของการขอแต่งงาน มุมมองของชาวเน็ตบางส่วนเชื่อว่าอาจเป็นแผนการ PR เพื่อเรียกร้องความสนใจ โดยเฉพาะหลังจากที่อ๊อฟ ชนะพลเพิ่งผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากในชีวิต ความสัมพันธ์ที่ดูหวานชื่นอาจเป็นเพียงภาพลักษณ์ที่สร้างขึ้นเพื่อสร้างกระแส ความจริงหรือการแสดง คำถามที่น่าสนใจคือความรักของทั้งคู่เป็นของจริงหรือเป็นเพียงการแสดงเพื่อสร้างกระแส การกระทำของทั้งคู่สอดคล้องกับกลยุทธ์การตลาดของคนดังหรือไม่ การขอแต่งงานที่รวดเร็วอาจเป็นการสร้างความสนใจเพื่อผลักดันชื่อเสียงของทั้งคู่ อนาคตของทั้งคู่ การแต่งงานของทั้งคู่จะเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตคู่ที่แสนสุขหรือไม่ ความรักของทั้งคู่จะสามารถผ่านอุปสรรคและความท้าทายในชีวิตคู่ได้หรือไม่ อนาคตของทั้งคู่จะเป็นอย่างไร